เส้นทางอริยมรรคมีองค์แปดถึงตรงนี้เราก็จะเดินทางของเราเอง ขอบคุณความทุกข์ทั้งหลายที่มาสั่งมาสอนให้ วันนี้ชีวิตยังมีอยู่เมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้นมาได้ ความดับแห่งทุกข์ก็ย่อมมีแน่นอน หนทางที่จะดับทุกข์นั้นมีแล้วพระพุทธเจ้าตรัสไว้อริยมรรคมีองค์แปดออกมาเป็นรูปศีล สมาธิ ปัญญาจากแปดย่อลงมาสาม ส่วนฆราวาส ทาน ศีลภาวนา ญาติโยมเริ่มต้นด้วยทาน ท่ามกลางคือศีล แล้วก็มาถึงห้วงน้ำใหญ่ในอริยธรรมคือภาวนา ส่วนพระเริ่มต้นด้วยศีล ก็มาสู่สมาธิปัญญาสมาธิกับปัญญานั้นคือตัวภาวนา สรุปแล้วทั้งเราส่วนที่เป็นพระและเป็นชาวบ้านมาบรรจบคบกันที่ภาวนา ถ้าสมาธิก็คือสมถภาวนาถ้าปัญญาก็คือวิปัสสนาภาวนา เพราะนั้นคำว่าภาวนาอันเดียวนี่มันมันรวบทั้งสมถะและวิปัสสนา คือรวบทั้งสมาธิและปัญญา โยมเริ่มต้นโดยการให้ทาน การให้ทานนั้นก็คือ หัดวางของหนัก มันแบก แบกหลายก็เลยหัดว่างบ่ได้ก็จกถิ่มจกเทละเล็กเทละน้อยเพราะให้มันเบา จกถิ่มเทละน้อยพ่อให้ตืมเบาก็ค่อยดี แต่วันมาจำศีลนี่ทานมาก ทานลูกไว้บ้านทานหลานไว้บ้าน ทานผัวทานเมียทานรายได้รายเสีย แต่พระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ย เริ่มต้นโดยศีลพอเพิ่นท่านหลาย ทานได้สมเนี่ย มีเมียก็ทานเมียมีลูกทานลูกทานแม้ มาสมัคร เป็นคนทุกข์ นุ่งผ้าสามผืน ยังมาสอบไปหอหาขอท่านกิน อาตมาท่านเมียท่านลูก ท่านตัวบ่เอาทานล่วงหน้าเลย ตั้งแต่บ่ทันได้ได้คนคันสิได้ก็สิได้น้ำเพิ่นโยสิลายทายเป้ปานนี้ก็ได้สิมีผู้เอาน้ำอยู่ได้เดี๋ยวนี้หักค้านยังวะ ใครอยากได้เอาไปโหลดสายมิงสายเน่นข่อยค้าน ศาสนาค่อยว่ากันใหม่นี่เราเราเริ่มทาน ทานไปแล้วจึงไม่ต้องพูดถึงทานพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ย